Luôn chào mọi người nha. Nay à, ngày lễ quốc tế thiếu nhi ở ngày lễ thiếu nhi ở Thái Lan nha mọi người, không phải quốc tế. Đây, hai chồng đi vô có xe rồi mọi người. Ừ. Mọi người mọi người tập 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 trung đông đủ ra. À, Định nói chung là hôm nay là sẽ quay ước mơ của em bé sau này làm cái gì.
Xe.
Ồ, xe hủ tiếu Mão nè. Nói chung là bánh trái rồi mọi người sẽ bên chân ở đây cho phát quà cho nít, cho nít nha. À. Hồi nãy cũng có mua phần quà đem vô lớn. Bây giờ đây nó ra đây nó đông vui không?
อ่ะอสองสองทับหนึ่งห้องครูตายค่ะ สองทับหนึ่ง เรียนตรงนั้นนะคะของครูเทียม
Ờ, đang đang ra đang ra quá trời tràn ra mọi người. Rồi bữa nay chỉ có tiền là chơi nhảy ăn uống thôi. Đó, khủng long rồi nè.
อ่า ออน สองทับหนึ่งค่ะหันหน้ามาอย่างนี้แถวตอนลึกเลยนะคะ เอาอนุบาลสามทางนี้เลยค่ะครูเตรียมคะ สามทับหนึ่งสามทับสองสามทับสามสามทับสี่ผู้โย
Lên đi ra.
คุณครูคะอสองอยู่ที่ไดโนเสาร์นะคะแถวตอนเลยค่ะส่วนอหนึ่งอหนึ่งอยู่ไหนคะอหนึ่ง
Đây mọi người tràn ra quá trời luôn, giờ
อสองแบบนี้
có xe nè. <laughs>
Ủa xe đó bán gì vậy? Dễ thương quá bà là quay ba. Bà bán gì bà?
Bánh, bánh kem, bánh kem. Nói chung là ngay chắc Phú Bon ra vô, còn phụ huynh học sinh cho bán gì đem đây tặng nước trà sữa nữa nha.
Ồ, chạy xe đạp kìa, thấy không? Tương lai làm mà.
À. Ừ. Đây có một anh sau này là nghệ thuật, biểu diễn nghệ thuật uh, chạy xe.
เอามาทางนี้ค่ะมา
Ồ, hai người em luôn.
มาทางนี้ค่ะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าแถวเข้าแถวอย่าเพิ่งหลงนะเดี๋ยวหลงหลงมา
<laughs>
เอาต่อรถไฟต่อรถไฟรอเพื่อนก่อนลูกมา
Ừ. Ừ. Bán gì em? Vô. <laughs> À. Ừ.
Bán bánh nhưng mà để cái cái tủ này nè, để là muốn bỏ như bỏ.
Ừ.
Tiệt mà.
Ừ.
ไปหาคุณเป้หมดเลยค่ะ มา
Ôi hai đứa ngồi ghế ha.
Ừ.
Chạm cứng á, nó thấy nó thi đua hoài luôn, nó chui chân gà hoài luôn, thấy buông pha mưa đăng lên.
Xinh quá trời luôn. Nhầm gà mọi người ơi.
Lớp quen đâu à? Không quen thì cho ra hả?
Ừ. Chưa ra.
หนูคะหนูมาต่อหลังหนูสองทับสี่ใช่ไหมคะ อ่ามาต่อแถวนี้เลยค่ะครูเจนขยับเข้าไปอีกนะคะ ห้องคุณหนูมาต่อรถไฟตรงนี้ค่ะ ห้องคุณหนูมาต่อรถไฟตรงนี้มาหา ครูค่ะ
Đông quá.
มาค่ะ ห้องคุณหนูมาค่ะ สองแถวค่ะชายหญิงมาค่ะ
Ừ.
ค่ะ เดี๋ยวห้องครูหญิงกับห้องครูเจนขยับไป อีกนะคะ
Đông quá mọi người. Nói chung là ngày quốc tế thiếu nhi ở đây vui quá ha. Tổ chức rành rang rành rang luôn. Còn hồi xưa mình đi học ở Việt Nam thì chưa có. Cái thời buổi bây giờ cũng có. Ừ. Vui quá. Đây, Superman. Trai ra tới rồi.
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน
Tới rồi.
หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงเซฮูเร หากว่าเรากำลังสบายจงเซฮูเร หากว่าเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจงเซฮูเร อ่าเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ตอนนี้ ห้องคุณครูไหนยังโอ้เดี๋ยวเรารอรอครูเล็กก่อน อ่าเดี๋ยวคุณครูช่วยเช็คหน่อยนะคะว่าอหนึ่งครบไหม ห้องอหนึ่งมาครบหรือยังคะห้องครูไก่ครูลินห้องครูลินอยู่ไหนคะห้องครูลินอสองอสองอสองครบแล้วอ่ะห้องครูตายเด็กหญิงจี๊ดอยู่ ไหนคะเด็กหญิงจี๊ดอ่ะเด็กหญิงนันสองทับสองเด็กหญิงตุ๊กอยู่ไหนคะ
Tới rồi, tới rồi.
เด็กหญิงนาง อ่ะกำลังเดินทาง เด็กหญิง
Đây, em trai tôi rồi, em trai tôi nắm tay đi nè.
เจนแล้วก็ เด็กหญิง เด็กหญิงหญิงเด็กหญิงหญิงอ่ะอสามมาแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กจะรู้ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไรกัน
Đi vô cô con, vô cô. Vô.
ไปมานี่ก่อน
Ờ, vô cô, vô cô, chú chú bà đây mà, bà đây nè. Ừ.
วันอะไรใครรู้บ้างวันนี้เป็นวันอะไรคะ
Ừ. Anh đi, anh đi nhìn.
อะไรวันอะไรใครรู้วันอะไรคะรู้เลยนะคะคุณมุกเพราะว่าเด็กกำลังตื่นวันนี้วันอะไรคะ วันเอลซ่า วันเอลซ่า อะ
<laughs>
อ๋อวันเอลซ่าวันเด็กวันนี้เป็นวันเด็กนะคะเป็นวันของเด็กๆทุกคนเลย หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือดัง ตบมือหนึ่งครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม โอ้เก่งมากเลยโอ้ดูเด็กๆดูมองมาด้านหน้าเวทีของเราวันนี้มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เด็กๆด้วยนะ อ่ะมาแล้วน้องเตรียมมาแล้วคุณแม่พามานี่เลยค่ะด้านหน้าเลยนะคะเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
Này nó sẽ bên lên đây.
โอ้ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
Ừ.
มีพี่หมีมีพี่กระต่ายแล้วก็มีพี่ไดโนเสาร์มาด้วยวันนี้เอาติเอาฟัดกันแล้วค่ะเด็กๆไดโนเสาร์ฟัดกันแล้วเด็กๆเห็นหรือเห็นไหมคะ นี่นี่นี่ พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออไดโนเสาร์เลิกตีกันก่อนนะคะลูก อ่ะเหลือห้องไหนยังไม่มานะ เหลือห้องไหนยังไม่มาคะ อ๋อ
Ừ. Đông quá. Vui quá, mấy ngày rất vui ha.
ตบมือหนึ่งครั้ง เอามือจับหัว
<laughs>
หัวหัว เอามือจับไหล่ ไหล่อยู่ไหนนะ เอามือจับเอว อ่าแล้วปรบมือดังปั้ง เก่งมากเลยเด็กๆโอ้ตบแรงจนเจ็บมือเลยเหรอคะตบเบาๆพอแล้วลูกตบเบาๆอ่ะและในวันนี้นะคะก็ เป็นกิจกรรมสำหรับเด็กๆนะคะวันเด็กแห่งชาติแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้กำลังทยอยมากันนะคะยังเหลือน้องเตรียมนะคะแล้วก็น้องๆอหนึ่งยังไม่มานะคะ อาอาจจะกำลังเข้าห้องน้ำดื่มน้ำกันอยู่หรือว่ายังไงนะคะให้คุณครูนะคะ พาเด็กๆมารวมกันตรงนี้เลยนะคะ
อ่ะเด็กๆคะเด็กวันนี้เรามาทำอะไรกันลูก อ่ะไหนเด็กๆตอบดังๆสิคะ อ่ะวันเด็กแห่งชาติ เด็กๆเห็นพี่หมีใช่ไหมวันนี้คุณครูมอบความสุขให้เด็กๆโดยมีพี่หมีและพี่ไดโนเสาร์มาให้เด็กๆได้ชื่นชมเด็กๆเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจมากเลยใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นไหมคะ วันนี้หนูเห็นตัวอะไรบ้างคะ หนูชอบตัวอะไรคะ ชอบตัวอะไรคะ ชอบหมี ชอบกระต่าย หรือว่าไดโนเสาร์คะ เสา ชอบเสาอ๋อ ไหนไหนใครชอบพี่กระต่าย ขอเสียงให้พี่กระต่ายหน่อยเร็ว ไหนใครชอบพี่กระต่าย พี่หมี พี่หมี ใครชอบพี่หมี อ่า แล้วพี่ไดโนเสาร์สีม่วงล่ะคะ สายหางหน่อยเร็ว อ่ะพี่ไดโนเสาร์สีเหลืองล่ะคะ ไหนใครชอบพี่ไดโนเสาร์บ้าง โอ้ สายหัว อ่ะไหนพี่ไดโนเสาร์สีน้ำตาล ใครชอบบ้างคะ อ่า เพื่อไม่การเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอเริ่มกิจกรรมของเราในวันนี้เลยนะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆ ปกติแล้วนะคะ วันเด็กของเราจะตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปีเลย แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูมุกเรานะคะมีจัดกิจกรรมวันเด็กให้เด็กๆก่อนใช่ไหมคะ
เดี๋ยวขอเบรกครูฝนแป๊บหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กนั่งลงค่ะ นั่งลงเลยวันนี้เป็นแบบบุฟเฟ่ค่ะเด็กๆ เด็กๆนั่งลงค่ะ หากนั่งเหมาะเหมาะ นั่งเหมาะเหมาะ นั่งตรงไหนถึงจะเหมาะ นั่งที่ พื้
Đôi khi người lớn không có làm mọi người.
น นี่ แหละเหมาะเพราะสบายดี
Chung là mọi người lớn làm mọi người lớn nít làm nít.
เด็กๆนั่งลงไปเลยนะคะ เพราะวันนี้เป็นวันสบายๆของเด็กๆไม่ต้องกลัวเลอะ เพราะว่าเด็กๆใส่ชุดสวยงามใส่ชุดเล่นมากันอยู่แล้วนะคะ เด็กๆนั่งลงเลยนะคะ เด็กๆนั่งลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลอะเด็กๆปิ่นจ๋าปิ่นโตนั่งลงไปเลยกัปตันนั่งลงไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ค่ะเด็กๆนั่งลงเลย ไม่เป็นไรค่ะลูกไม่เป็นไร ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วเอาไปไปเดินค่ะเปรมปานเดินค่ะเอาไปตามพี่สาวไปแล้ว วันนี้นะคะ พี่ไดโนเสาร์มีน้องเปรมน้องปานมาช่วย take care ดูแลอย่างดีเลยครูฝน ค่ะอ่า อ่ะโอเคค่ะและเด็กๆอ่ะขอเริ่มเข้าสู่พิธีการของเราเลยนะคะ เด็กๆ และในวันนี้นะคะเรามาในธีมที่ชื่อว่าเมื่อเด็กอยากเป็นผู้ใหญ่ เมื่อผู้ใหญ่อยากเป็นเด็กก็ว้าวุ่นกันเลยทีนี้นะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆก็มา ด้วยชุดสวยงามบางเด็กๆบางคนก็มาในชุดอาชีพอ่าซึ่งมีอาชีพที่หลากหลายนะคะ มีอาชีพที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ อ่าและในกิจกรรมวันเด็กปีนี้นะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็มีคำขวัญวันเด็กให้กับเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราเด็กๆรู้เอ่อเด็กๆเคยฟังไหมคุณครูที่ห้องบอกไหมคะคำขวัญวันเด็กปีนี้ว่าอะไรนะ
ไหนใครๆรู้บ้างคะคำขวัญวันเด็กปีนี้คุณครูมุกขารู้สึกว่าตอนนี้เด็กๆนะคะ ไม่มองทางเราเลยค่ะ
เอ่อเราตอนนี้เด็กๆมุ่งไปสู่เอ่อบัวมัสคอตของเราเลยนะคะ อ่าเดี๋ยวเตรียมชุด Barbie Girl ให้ด้วยนะคะ คำขวัญวันเด็กในปีนี้นะคะ มองโลกกว้าง
คิดสร้างสรรค์
เคารพความแตกต่าง
ร่วมกันสร้างประชาธิปไตยนะคะ
ค่ะและกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะมาเอ่อพูดถึงการแสดงนะคะ เป็นชุด Barbie Girl นะคะ ซึ่งชุดการแสดงชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวแทนของเด็กๆอนุบาลนะคะ ที่โชว์ในวันกีฬาสีนั่นเองค่ะอ่าและในแล้วเราก็ได้รับโอกาสนะคะ ได้ไปแสดงโชว์ในงานวันเด็กในวันพรุ่งนี้ ซึ่งจริงๆพรุ่งนี้พรุ่งนี้เป็นวันเด็กใช่ไหมคะที่เทศบาลตำบลอรัญด้วยนะคะอ่าเดี๋ยวให้เซตอ่าชุด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
Barbie Girl มา standby ด้านหลังเวทีด้วยนะคะ teacher
เด็กๆ Barbie Girl เชิญเลยค่ะ
อ่ะชุด Barbie Girl น้องปิมพาเพื่อนๆเดินมาหาพี่แพรวเลยลูกมา มาน้องปิมเดินมาหาพี่แพรวเลยค่ะ โอมาโอ้ Hi Barbie Hi Barbie Hi Barbie
ไม่มาเป็นแมสคอตไง
อ๋อมันเป็นมัสคอตบาร์บี้ อ๋อมาสคอตบาร์บี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ๋อมีสามแถวพอดีเดี๋ยวเราจัดแถวกันก่อนนะคะ อ่ะนั่งลงเลยตบมือหนึ่งครั้ง โอ้ไม่ได้ยินเลยค่ะ เด็กๆ เอ่อเด็กหญิงแนนคะตบมือหนึ่งครั้ง ตบให้ดังกว่านี้ ตบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม พร้อมไหมคะ Are you ready โอ้โห เออมีผู้ว่ามาด้วยนะคะ น่าจะมีผู้ว่ามาด้วย เออวันนี้น้องแสนแสนอัพ วันโอ้ วันโอ้โอ้ขากัน